อืม นี่ครับแบบนี้
ใส่รองเท้าด้วยค่ะ
นี่แหละครับ สุดยอดแล้ว ต้มอึ่ง สดเป็นตัวเลย ตำแตง ป่นเห็ดเผาะ ผสม อืม แซ่บเป็นแซ่บ เอา มาบัดนี้กินข้าวนำกันครับ